ช่วงนี้ อยากขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ปรบมือต้อนรับคุณแขกสอนสุพรรณค่ะ คุณแขกสอนสุพรรณนะคะ ซึ่งเป็น บุตรชายของคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณ ผู้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีขอบพระคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมางานงานคืนวันนี้นะคะขอบพระคุณแล้วก็เป็น backup ให้กับน้องต้นข้าวมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนเด็กต้นกล้านั้นได้มีพลังในการที่จะเดินต่อไปบนเส้นทางของการเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงและก็จะทำให้พวกเรานั้นได้มีความสนุกมีความสุขกับการได้รับฟังเสียงเพลงเพราะๆค่ะในโอกาสนี้ค่ะท่าน เอฟ ซี ที่เคารพค่ะ ถ้าได้ติดตามใน Facebook ก็ดีนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ท่านมีไลน์มีกลุ่ม ซึ่งทุกท่านเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่ให้กำลังใจกับเด็กๆในขณะเดียวกันเราได้เห็นความสามารถของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะได้มีความรู้ ได้มีสตังค์เพื่อส่งเสียตัวเองเรียนในขณะที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ นะแต่มีย่าซึ่งอยู่กันสองคน ก็ดิ้นรนมาโดยตลอด โดยการใช้เสียงเป็นสื่อเพื่อทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าความสามารถของเด็กคนนี้ มาจากความตั้งใจและก็เป็นเด็กที่มีความกตัญญู เด็กคนนี้ได้มีโอกาสเดินบนเส้นทางของการเป็นนักร้องประกวดซึ่งสามารถ ชิงแชมป์ได้มาถึงหกสิบแปดสมัย เงินรางวัลอาจจะได้ไปอย่างที่ต้องการแต่มันคงจะต้องใช้ในโอกาสที่จะต้องสมควรจะใช้แต่อย่างไรก็ตามเด็กคนนี้ยังเป็นขวัญใจของชาว อาน่าจะบอกได้ว่าเป็นของชาว เอ่อ เอฟ ซี นะที่รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับเด็กคนนี้ที่ชื่อว่าต้นกล้าสุปรียา ต้นกล้าสุปรียานั้น ได้ต่อสู้ โอ้โหขอขอบคุณมากท่านแสดงว่าท่านฟังที่ดิฉันพูดใช่ไหมคะ เออดิฉันตั้งใจที่จะพูดว่าท่านฟังดิฉันหรือเปล่าฉันก็เลยพูดว่าต้นกล้าแต่จริงๆเราจะพูดถึงต้นข้าวขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะในวันนี้ท่านจะทราบไหมคะว่า เด็กน้อยคนนี้นะคะได้สมญานามเป็น ธิดาลูกทุ่งเพราะว่าเธอได้สืบสานจนกระทั่งได้รับเป็นแชมป์ชนะใจคนไทยทั้งประเทศก็ว่าได้นะคะดังนั้นวันนี้แหละค่ะที่ทุกท่านได้มารวมพล คนเขาเรียกว่าคนต้นข้าวครั้งที่หนึ่ง และท่านทราบไหมคะว่า มีบุคคลคนหนึ่งที่เขียนบทความถ้าท่านได้ติดตามท่านจะรู้ว่า เป็นบุคคลที่เขียนบทความได้ดลใจ ต้นข้าวเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ต้นข้าวนั้นได้มี แนวคิด ได้มีพลังในการที่จะต่อสู้ต่อไป แต่มีอยู่หลายล้านคำ ที่ต้นข้าว ไม่อาจพูดได้ แต่อยากจะใช้สื่อสำคัญของบุคคลคนนี้ที่อยู่เบื้องหลัง บุคคลคนนี้วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็ได้สนทนาประทับใจมากนะคะ เป็นบุคคลที่ ได้ทำงานเกี่ยวกับสื่อนี้มาโดยตลอดนะคะ เป็นเวลานานมาก ซึ่งทุกท่านจะได้รู้จักกับ รายการเช่นสยามบันเทิง เคยได้ยินไหมคะ หรือสยามดารารายวัน หรืออาจจะเป็นคอลัมนิสต์ในเรื่องของคมชัดลึก ตลอดจนไทยรัฐ หรือกรุงเทพธุรกิจ หรือสยามกีฬารายวัน พวกนี้เราได้ยินมาโดยตลอด จะมีบุคคลที่มีความคิดแล้วเขียนบทความมา แล้วทำให้เราได้รู้ถึงสิ่งดีงาม แล้วก็เรียงร้อยเป็นถ้อยคำที่สละสลวย อ่านแล้วมีความรู้สึกประทับใจ และอยากให้ท่านได้พบกับบุคคลคนนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของต้นข้าวอย่างแท้จริงนะคะ ในโอกาสนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอกลพีสุขกุลพิพัฒน์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และกลยุทธ์ธุรกิจของบริษัท เอบุ๊กค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับ แนะนำผมยิ่งใหญ่กว่าสสอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้เกียรตินะฮะขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อ เอ่อจะพูดอะไรดีล่ะ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมไม่ได้มี ความสัมพันธ์ เกี่ยวข้อง โยงใย อะไรกับต้นข้าวสุปรียาตาอุดมเลยแม้แต่น้อย แต่ว่า ผมเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิ่งที่ผมรับไม่ได้ คือการที่รังแกเด็ก ใครคิดว่าเด็กถูกรังแกปรบมือหน่อยครับ ผมรู้สึกว่าเด็กถูกรังแก เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่ของสื่อมวลชนก็คือว่าเราต้องนำเสนอสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ต้นข้าวสุปรียาเป็นเพียงเด็ก ตัวน้อยๆร้องเพลงในตลาดนัด กว่าที่จะพาตัวเองยืนมาถึงวันนี้ได้ เขาต้องต่อสู้ ฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคมากมาย สิ่งที่คุณเห็นในโลกโซเชียลมันเป็นเพียง เศษหนึ่งส่วนสี่ ของชีวิตที่เขาเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่เราทำได้ในฐานะที่เป็นพ่อพ่อแม่แม่ เราต้องให้กำลังใจน้อง นะครับ ใครอยากให้กำลังใจต้นข้าวสุริยาปรบมือหน่อยฮะ ผมเชื่อว่าเขาดูอยู่นะ ผมเชื่อว่าเขาดูอยู่แล้วเขาก็ภูมิใจ เขาดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ให้กำลังใจนะครับ ถามว่าวันนี้ผมขึ้นมายืนพูดในวันในเวทีนี้ มันไม่จำเป็นเลยที่ผมจะต้องมายืน ผมไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาโปรเทคเขา ในฐานะของสื่อมวลชนคนหนึ่ง แต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเด็กคนหนึ่ง ต้องทำงานหนักเพื่อเอาตัวเองให้รอด ในสถานะที่เป็นอยู่ทำไมเราต้องไม่ช่วยเขาวะ จริงไหม จริงไหมทำไมเราต้องไม่ช่วยเขา เขาทำอะไรผิดอ่ะ เออ ในขณะเดียวกันเขาคือหนึ่งของคนที่ร้องเพลงสืบสานร่องเสียงของแม่ครูพ่อครู เขาไม่เคยเทียบชั้นครูของเขาเลย เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์กลับชาติมาเกิด เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาเป็นคนนั้นคนนี้เขาคือต้นข้าวสุปริยาตาอุดม แล้วทำไมเราจะไม่สนับสนุนเขาอ่ะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมภูมิใจและดีใจในวันนี้ที่กำนัน จัดงานนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่ามันจะเป็นก้าวแรกที่ทำให้เขามีความเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง นะครับ ในการทำงานของศิลปิน มันไม่ได้มีแค่การทำงานเพื่อสื่อสารกับคนที่อยู่หน้าเวที แต่มันมีคนเบื้องหลังอีกเยอะแยะมากมายเลยกว่าเขาจะยืนมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวนะครับเมื่อเช้าผมเขียนบทความซึ่งผมก็แปลกใจมากที่บทความที่ผมเขียนมีคนกดไลค์ สามพัน ครั้งนะครับ ขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณมากมาก มันไม่ใช่เป็นกำลังใจให้ผมนะมันเป็นกำลังใจให้น้องเขา เพราะผมเขียนหนังสือมานานนะครับผมเขียนหนังสือมาตั้งแต่อย่างที่บอกอ่ะปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจนถึงวันนี้สี่สิบกว่าปีแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุน้อยกว่าลูกสาวผมอีกอ่ะ โดนรังแกผมรับไม่ได้หรอก ผมรับไม่ได้จริงๆนะครับแล้วผมขอส่งบทเพลงบทเพลงหนึ่งเป็นสิ่งที่ จะส่องทางให้ชีวิตเขาเดินซึ่งข้างหลังนะ เขายังไม่รู้เลยว่าผมจะร้องเพลงอะไร นะแต่ผมจะร้องเพลงนี้เดี๋ยวบอกพี่นะแสงจันทร์มาริวนา นะครับ เพื่อที่จะนำทางเขาไปสู่ ความสำเร็จในชีวิตในอนาคตกว่าเขาจะถึงวันที่ไปถึงความสำเร็จนะพวกเราไปอยู่ล่างมะม่วงแล้ว ขอบคุณครับ อาจารย์ไข่เป็นเพื่อนผมนะครับแล้วก็ผมร้องเพลงนี้แทนเพื่อนแล้วกัน ไม่แน่นะปีหน้า meeting อาจจะเจอเขาก็ได้ ใครจะไปรู้ ขอให้แสง แสงจันทร์ครับสองทางชีวิตให้ต้นข้าวสุปรียาครับ แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์นวลใหญ่ ข้าต้องจมอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงไพรแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ คิดถึง เดินทางกลางเขื่อนกลางหมู่เดือนและหมู่ดาว แงนมองฟ้าดังมองห่าง ของเยาวมานอยู่ในสายลม ผู้ใดสอนเจ้านำทางเรื่องน้ำและคืนคม น้ำตาหยดหยดทุกระทม พรางพรมอยู่ในสองตา วันไหว เอาใจและร่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรักชุ่มอยู่ใจให้มื่นฟื้น ฟุ้งฟังอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนวาว เอา ความฝันใฝ่สองเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง แห่งรุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนอยู่ในนิทรา หลับฝัน ต้องขอบคุณสอนสุพรรณโชว์นะเคดีเข้ามาด้วยนะ ผมเป็น เอฟ ซี นะ เพลงนี้แต่งโดย ชวราเสมีแลนด์ เอาใจและร่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรัก ชุ่มชูใจให้ตื่นคืน โอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน เอาความฝันใฝ่สองเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลาขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง อรุณรุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนเธอในนิทรา ผมเชื่อว่าต้นข้าวสุปรียาจะผ่านอุปสรรคไปได้ ถ้าพวกเราคือแสงจันทร์ที่นำทางให้เขาขอบคุณครับ
เอ่อคุณ